เราจะมาต่อกันที่สถานการณ์น้ำนะครับในจังหวัดอื่นๆกันบ้างนะครับ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อเงินศาลากลางจังหวัดพิจิตรนายสุวิทย์วัชโรทยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนอาทิหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดในอำเภอทั้งสิบสองอำเภอรวมทั้งภาคเอกชนและแม้กระทั่งสื่อมวลชนด้วยเพื่อหาทางร่วมกันในการแก้ปัญหาและจัดการกับน้ำท่วมแบบบูรณาการ สืบเนื่องจากอุทกภัยที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนี้ซึ่งได้ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างมาก โดยนายสุวิทย์กล่าวว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความสูญเสียจากอุทกภัยมากมายขนาดนี้เพราะชุมชนไม่มีแผนรับมือกับภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นไม่มีระบบการเตือนภัยที่ดีขาดระบบการสื่อสารที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตนเองให้รอดพ้นจากอุทกภัย หากประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่จะนำพาตนเองให้รอดพ้นจากอุทกภัยมีระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพและชุมชนมีระบบบริหารจัดการที่ดีจะสามารถลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินลงได้ ด้วยเหตุผลข้างต้นนะครับจึงได้เกิดสมัชชาเพื่อการจัดการกับน้ำท่วมแบบบูรณาการจังหวัดพิจิตรขึ้น โดยจากการประชุมร่วมกันกับหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแนวทางและกำหนดแผนการปฏิบัติเพื่อจัดการกับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นซ้ำซากเช่นการเตรียมความพร้อมการป้องกันและลดผลกระทบการจัดการระหว่างเกิดภัยพิบัติแผนฟื้นฟูหลังน้ำท่วมและการสื่อสารสาธารณะเพื่อสร้างความเข้าใจกับประชาชน